สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง Humanwalk Journals กันนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงต้นพลูด่างนะครับ หรือพืชตระกูลพลูที่เราสามารถปลูกในน้ำได้นะครับ เราจะมีวิธีการปลูกในน้ำยังไงให้มันมีสีสันมากขึ้นนะครับ ที่จะไม่ได้มีแค่เป็นการแค่ปลูกในน้ำเท่านั้นนะครับ สำหรับวิธีการในวันนี้ที่ผมหมายถึงที่กำลังพูดถึงอยู่ก็คือการปลูกพลูด่างด้วยใบนะครับ ด้วยด้วยด้วยใบใบเดียวนะครับ แล้วก็ใช้ก้อนหินในการที่จะจัดทรงให้ใบพลูด่างใบนั้นนะฮะอยู่ทรงนะครับ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปในระดับที่พอดีกับตัวรากหรือตัวก้านของมันนะครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะมีอยู่แค่สี่อย่างนะครับ ก็จะเป็นภาชนะใสนะครับไว้ใส่เจ้าพลูด่างนะครับ หรือตระกูลพลูทั้งหลายนะครับ แล้วก็เป็นพระเอกของเราคือพลูด่าง หรือเป็นพลูราชินีสีทองก็ได้นะครับ ตัดมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ที่ว่าติดกับก้านเขาที่มีรากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งเป็นข้อๆนะครับ แล้วก็มีก้อนหินครับ ที่จะเอาไว้ใส่ในภาชนะใสนะครับ เพื่อที่ให้ลำต้นหรือใบของเขาเนี่ยตรงนะครับ เป็นทรงนั่นเองนะครับ และอย่างสุดท้ายก็ตัวตัดกิ่งนะครับ หรือจะเป็นกรรไกรหรือจะเป็นคัตเตอร์ก็ได้ครับ มีแค่สี่อย่างเท่านั้นเองนะฮะครับเมื่อเราได้วัสดุครบเราก็เริ่มกันเลยครับ อย่างแรกนะครับ เราก็มาดูเจ้าตัวพลูด่างหรือพลูของเรานะครับ ว่าเราตัดมาในลักษณะแบบนี้ของเขานะครับ โดยที่เราจะตัดเจ้าตัวนี้ตามข้อนะฮะนี่ฮะหนึ่ง สองนะครับ ให้เขายังมีรากนะครับ ที่มันขึ้นอยู่ตามข้อเนี่ยลงไปแช่ในน้ำนะครับ ซึ่งทำให้เขาสามารถงอกเป็นต้นต่อๆไปหรือเป็นต้นอ่อนได้นะครับ ก็อย่างเช่นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ ตอนแรกมีแค่อันเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้ดูนะครับ มีแค่ใบใหญ่ใบเดียวนะครับ ผมตัดมาจากใบใหญ่นะครับ ตัวใบนี้ขนาดเท่าเดิมนะครับ ไม่ได้ขยายไม่ได้ใหญ่ขึ้นนะฮะ เราเลี้ยงในน้ำนี่ใบเจ้าใบใหญ่ที่ใหญ่อยู่แล้วจะไม่ใหญ่ขึ้นนะครับ แต่จะมีต้นเล็กๆเนี่ยงอกขึ้นมาจากข้อที่เราตัดไว้เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ดีครับ แล้วเมื่อเรามันมีงอกต้นใหม่งอกขึ้นมาหรือรากงอกขึ้นมา เราก็สามารถนำลงไปไปปลูกในดินได้นะครับ หรือเราจะขยายพันธุ์ต่อไปก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ครับวิธีการตัดนะครับ เราก็ตัดเข้าไปตรงนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ หนึ่ง สอง อันนี้ก็ไม่ต้องตัดก็ได้ครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีปุ่มนะครับ แค่นี้ก็พอได้สามอันนะครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ เมื่อเราได้ทุกอย่างครบแล้วนะครับ เราก็เริ่มกันเลยครับ เอาหินใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ เมื่อเราใส่ได้ไปสักพักหนึ่งนะครับ เราก็สังเกตว่ามันพอที่เราจะเอา เจ้าต้นพลูของเราลงไปได้หรือยังนะครับ เพื่อที่ว่า เอาไปวางไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาหิน จัดทรง เขาอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ เราเมื่อเราได้แล้วนะครับ เราก็ค่อยเอาหินระวังโดนต้นเขาด้วยนะครับ นี่ครับ ให้เขาวางตัวอยู่บนหินก็ได้นะครับ จะตัวลำต้นนะครับ ผมในกรณีนี้ผมจะใส่ไปสามยอดเลยนะครับ นี่ครับ อย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็ใส่หินเพิ่มไป ระวังอย่าให้โดนลำต้นนะครับ นะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ ครับ ถึงขั้นตอนนี้เราจะมีการเอาน้ำ เทใส่ลงไปนะครับ ค่อยๆเทนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยจัด อีกทีนึง นี่ครับ แค่ประมาณนี้ก็พอนะครับ นี่นะครับ ครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เป็น พลูด่างนะครับ หรือพลู ราชินีสีทองนะครับ พลูด่าง เป็นการปลูกด้วยน้ำนะครับ โดยที่ใส่ก้อนหิน ลงไปทางด้านในนะครับ ตัวก้อนหินตัวนี้ถ้ายิ่งสวยนะครับ ยิ่งมีลายเยอะก็ยิ่งดีนะครับ ก็จะช่วย ทำให้ดูแปลกตามากขึ้นนะครับ แถมยังช่วย จัดทรงนะครับ ให้พลูด่างนั้นอยู่ตัวนะครับ โดยที่อยู่กับที่อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวไม่นานครับ รากก็จะโผล่ออกมา แล้วก็จะสามารถแตกใบอ่อนหรือต้นอ่อนออกมานะครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ ที่ผมปลูกไว้ก่อนหน้านี้สักสองสัปดาห์นะครับ นี่ครับ ก็จะแตกออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ เจ้าตัวใบนี่คือใบใหญ่อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ใหญ่เพิ่มเติมอะไร เราแค่ต้องการจะโชว์ใบนะครับ แต่ตัวที่เปลี่ยนไปก็คือต้นอ่อนที่มันแยก ออกมา จากตัว ลำต้นนะครับผม ยังไงเพื่อนๆลองเอาเทคนิคตรงนี้ไปทำดูนะครับ ถ้าได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงเนี่ย คอมเมนต์มาได้แล้วก็แนะนำมาได้นะครับผม ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์เลยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับ Humanwalk Journals ก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ